สาธุ วันนี้แม่มีโอกาสมาเก็บภาพดอยพระฌาน วัดดอยพระฌานอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มาช่วงเช้า ทำให้เห็นภาพของ หลวงพ่อใหญ่ หรือพระที่กำลังนั่งฌานสมาบัติ ชัดเจนเห็นสีชัดเจน จะนำภาพมาฝากลูกๆ อีกรอบหนึ่ง ทีนี้เห็นสีชัดเจนเลยค่ะ สีเขียว อ่อนอมฟ้า ที่จริงถ้าแม่เดินมันก็ภาพเคลื่อนไหว เดี๋ยวอยู่นิ่งๆ ให้ลูกเห็น วันนี้มาส่งหลวงพ่อสามารถเจาะเลือด
ไปแล้ว อยู่ตัวนี่ไง
ก็เลยมาแวบตรงนี้ เพราะเรายังอยู่ลำปาง กับดอยพระฌานไม่ไกลกันเลย วันนี้จะเห็นสีชัดเจนเลย สีองค์พระใหญ่ วันนี้แม่จะเดินขึ้นข้างบน วันนี้จะให้เห็นองค์พระ มากมายเลยล่ะ ให้เห็นเต็มองค์เลย แม่จะเดินขึ้นบันไดข้างหน้า ค่อยๆเดินดีกว่าเดี๋ยวลูกเวียนหัว ถ้าคลิปนี้เสียงชัดเจนก็ถือว่า ได้เห็นองค์พระ ชัดเจนเลย อยู่มุมนิ่งๆตรงนี้ ค่ะ อันนี้เห็นองค์เต็มๆของ พระที่กำลังนั่งทำฌานสมาบัติ พระฌานก็คือพระพุทธเจ้า กำลังเจริญวิปัสสนา นั่งกรรมฐาน หรือ กำลังนั่งสมาธิ กำลังทำฌาน คำว่าฌานก็คือ การทำจิตให้นิ่ง เป็นจุดเดียวเป็นหนึ่งเดียว จิตนิ่งตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วสามารถจะ ไปทำวิปัสสนาได้ เพื่อไปกำจัดอนุสัยกิเลส ออกจากจิตจากใจและร่างกาย ฌานมีอยู่แปดระดับ ฌานที่หนึ่งก็คือสงบสงัดจากรูปรสกลิ่นเสียงภายนอก นะ เป็นคณิกะสมาธิ ฌานที่สองนี่ก็เริ่มจิตเข้าสู่ภวังคจิต จิตเริ่มเข้าสู่ภายใน จะเกิดจิตตะสังขาร เกิดนิมิตจิตตะสังขารมากมาย พลั่งพลูขึ้นมา เป็นอนุสัยกิเลสหรือกิเลสที่กำลัง เกิดดับ เกิดดับ เกิดดับอยู่ตลอดเวลาในฌานที่สอง เราจะได้ชำระ จิตให้สะอาด ตั้งแต่ฌานที่สอง จากนั้นก็เจริญภาวนาไปเรื่อยๆ เข้าสู่ฌานที่สาม ฌานที่สามนี้จะเป็นฌานที่เข้าสู่จิตสงบระงับ เริ่มจะ ไม่รับรู้ภายนอก แต่อยู่กับภายในร่างกาย กายและจิต ก็จะเข้าสู่ความสงบสงับ ตรงนี้จะไม่มี ภายนอกมารบกวนแล้ว ผู้ที่เข้าฌานตรงนี้ จะเริ่มง่วงนอน จะเริ่มไม่ค่อยรับรู้ สิ่งภายนอกมารบกวน จิตใจจะเริ่มสงบระงับ ความสุขดื่มด่ำ ความสงบ ตรงนี้ชัดเจนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าเราปล่อยให้เข้าฌานสามนานๆ ก็จะทำให้ไม่รับรู้รับทราบถึง เวทนาและความรู้สึกที่กำลังเกิดขึ้น ฉะนั้นถ้าใครเข้าฌานสามนาน รีบกลั้นลม กลับมาที่ลมหายใจ หายใจแรง หายใจลึกๆ หรือกลั้นลมบ้าง แล้วเราจะตื่นขึ้นมา จิตตื่นขึ้นมาเพื่อรับรู้รับทราบ เวทนาและความรู้สึก ที่กำลังเกิดขึ้นภายในกายและจิต ของเรา จะทำให้เกิดสติสัมปชัญญะขึ้นมาแก่กล้าขึ้นมา เริ่มเข้าสู่ฌานที่สี่ ฌานที่สี่เราก็เริ่มทำวิปัสสนาได้เลย จิตและสติจะเข้มแข็งมากมาย ตรงนี้ฌานที่สี่ ถ้าผู้ที่ปฏิบัติตาม ลำดับตามสถานีตรงนี้ก็จะทำให้ถึงฌานสี่ ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ได้ทำวิปัสสนา ตั้งแต่กลางกระหม่อมถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้า สำรวจจากปลายนิ้วมือนิ้วเท้าทั่วร่างกายถึงกลางกระหม่อม ทำวนไปวนมาอย่างนี้ตลอดเวลา เราก็ได้กำจัด อนุสัยกิเลสที่จะพาไปผุดไปเกิด หรือสังขาร หรือบาปอกุศล หรือเจ้ากรรมนายเวรเจ้าหนี้นายสินหรือโรคภัยไข้เจ็บ ให้หลุดร่อนออกไป หลุดร่อนออกไป ก็จะทำให้ลูกๆทั้งหลาย อิสระจากทุกข์ จากความเจ็บป่วย จากความโลภความโกรธความหลงได้ เป็นการเจริญฌานที่หนึ่งถึงฌานที่สี่ แต่ถ้าหากว่าผู้ที่ เข้าฌานตั้งแต่ฌานห้าถึงฌานแปด ก็จะเป็นฌานพรหม อรูปพรหม ก็จะไม่รับรู้รับทราบภายนอกหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งกายและจิตได้ ก็จะเป็น ฌานที่ไม่ได้ไม่มีประโยชน์อะไร ถ้าเข้านานเกินไปก็จะทำให้เสียเวลา เพราะไม่รู้ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในกายและจิต ตรงนั้น ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น มันก็จะบันทึกกรรมใหม่ บันทึกสังขารใหม่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แทนที่จะกำจัด สังขารเก่าออกแล้วก็ ป้องกันสังขารใหม่ แล้วก็จะสะสมสังขารใหม่ไปอีกค่ะ ลูกๆทั้งหลาย ฌานที่มีประโยชน์ที่สุดคือฌานที่หนึ่งถึงสี่ค่ะ ส่วนฌานห้าหกเจ็ดแปดก็เป็นฌานแค่แวบๆเข้าไปแล้วให้รีบกลับออกมาด้วยการกลั้นลมหายใจนะคะ วันนี้ก็มีโอกาส มาบันทึก หลวงพ่อองค์ใหญ่หลวงพ่อโตที่นั่งทำฌาน เข้าฌาน ท่านจะเข้าฌานไหนก็แล้วแต่เราก็ได้บันทึกรูปภาพ เป็นสัญลักษณ์มาฝากลูกๆค่ะ อยู่ที่ อำเภอ อยู่ที่จังหวัดลำปางนะคะ
มีเซลฟี่ตรงนี้ด้วยอะ
อันนี้ช่วงเช้าอยู่นะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามามากมาย ไม่ขาดสายเลย
แก้วน้ำอะไร
วันนี้แม้จะไม่ขึ้นไปข้างบนแล้ว เพราะจะเก็บภาพข้างล่างให้ลูกๆเห็นแค่นั้นเอง ให้เห็นองค์ องค์พระฌาน ได้เต็ม ที่เลย
ขึ้น ขึ้นไหน แล้วก็เหม็น
ให้ลูกเห็นพระฌานองค์พระฌานเต็มตัว จุใจ เพราะว่าวันนั้นมาก็เห็นแวบๆ เพราะว่า เป็นช่วงบ่าย จะไม่เห็นองค์พระ แต่วันนี้เห็นองค์พระเต็มร้อยเลย ก็เก็บภาพมาฝากลูกๆนะคะ การเข้าฌานมีแปดระดับนะคะ แล้วก็เริ่มตั้งแต่ฌานที่หนึ่ง สูดลมกลั้นลมปล่อยลมจนให้เห็นลมชัดเจน ทำ ในหนึ่งชั่วโมงนะทำสักยี่สิบนาทีนะเวลาทำ เริ่มฌานที่หนึ่งนะคะ หรือจะแล้วแต่ แล้วแต่วาสนาบารมี ของแต่ละรูปแต่ละนามว่า ใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะเข้าฌานได้ ก็ฝึกไปก่อนนะคะ พอเราเริ่ม สงบสงัดจากรูปรสกลิ่นเสียงภายนอกอันนั้นแหละเข้าฌานที่หนึ่งได้ คือ จะรูปรสกลิ่นเสียงเข้ามากระทบก็ไม่กระเทือนในจิตใจของเรา อันนี้เข้าเข้า สู่ฌานที่หนึ่งแล้วค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ เจริญอานาปานสติไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตามดูตามรู้ตามเห็นลมหายใจ ตั้งแต่เข้าทางจมูก เข้าไปพอจิตตั้งมั่นแน่วแน่แล้ว ก็เข้าไปสู่ฌานที่สองนะคะ มันก็จะเห็น เวทนาต่างๆเกิดขึ้น ความรู้สึกต่างๆเกิดขึ้นที่จิตใจ นะ เข้าสู่นิมิตจิตตสังขารพลังพลูขึ้นมาในฌานที่สอง ก็ไม่ต้องไปปรุงแต่งต่อนะคะ ให้ อยู่กับลมหายใจ ให้รับรู้เวทนาและความรู้สึก ตลอดเวลา ก็จะทำให้เราเข้าสู่ฌานที่สอง นะเป็นฌานสู่ภวังคจิตนะคะ ก็วนทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเข้าสู่ฌานที่สามสงบสงัด จาก รูปรสกลิ่นเสียง พร้อมทั้ง ภายในภายนอกก็จะไม่ค่อยรับรู้รับทราบอะไรแล้ว เราก็แก้ไขด้วยการกลั้นลมหายใจ หายใจยาวๆลึกๆเข้าไป จากนั้นจิตตื่นขึ้นมาเข้าสู่ สติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวก็เข้าสู่ฌานที่สี่เป็นฌานวิปัสสนาค่ะก็เพียงแค่นี้แล้วลูกก็ทำวนไปวนมา สำรวจสังเกตตั้งแต่กลางกระหม่อมถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้า ให้เห็นเวทนาเห็นความรู้สึก แล้วก็เห็นลมหายใจทำงานนะคะ จากนั้นพวกเราก็ เจริญ นะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่า ที่เรา พอใจหรือว่ากำหนดเวลาที่เราอธิษฐานไว้ทำทุกวันนะคะ ต้องทำต่อเนื่องทำทุกวันทำให้เข้มข้นตั้งมั่นตั้งแต่ชั่วโมงขึ้นไป แล้วเราก็สามารถที่จะ เข้าสู่ ความอิสระของจิตมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นค่ะ ขอให้ลูกทุกรูปทุกนาม เจริญอานาปานสติและวิปัสสนาควบคู่กันไปนะคะ แล้วเราจะอิสระจากทุกข์แน่นอนค่ะ วันนี้ฝากคลิปลูกๆเพียงเท่านี้นะคะ ให้เห็นบรรยากาศรอบๆค่ะ
ด้านหน้าบันไดที่จะขึ้นไปสักการะพระใหญ่ ท่านจะพบกับร้านบริการบูชา
อันนี้ส่วนประกอบข้างนอกก่อนที่จะขึ้น ไปหา องค์พระฌานข้างบน ค่ะวันนี้ก็ฝาก
ไปตรงระฆังเนี่ยระฆังใหญ่ๆเนี่ย
ด้วยความปรารถนาดีจ้า